สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องคนน้ำพอง Channel คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เฮามีรถเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอีซูซุ เอ็นซีซุขับเคลื่อนสี่ล้อโฟวิวค่ะพี่น้องค่ะ ปีปีสี่ห้าเกียร์ธรรมดาเด้อค่ะเด้อค่ะ ปีสี่ห้าเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะสี่คูณสี่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเป็นอีซูซุ เดี๋ยวเรามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอีซูซุเกียร์ธรรมดาเด้อค่ะ เครื่องสามพันเครื่องสามพันค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งรอบคันก่อนค่ะ เบิ่งรอบคัน พร้อมใส่งานค่ะพี่น้องค่ะพร้อมใส่งานซื้อไปพร้อมใส่งานได้เลย ค่ะ เบิ่งตำหนิก็สิมีแหน่เพราะว่า ไอ เอาเบิ่งขายตามสภาพเด้อค่ะเด้อขายตามสภาพพิจารณาเอาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอีซูซุค่ะ ดอกยาง หนาๆค่ะพี่น้องดอกยางขับเคลื่อนโฟวิว ค่ะขับเคลื่อนโฟวิวสี่คูณสี่ค่ะ ล้อหน้านี่สิเป็นเป็นล้อแม็กเด้อค่ะเด้อเป็นล้อแม็กค่ะ ก็ซุ้มล้อด้านหน้า ซุ้มล้อด้านหน้าเป็นล้อแม็ก แห้งค่ะพี่น้องค่ะ ซุ้มล้อล้อด้านหน้าแห้งแห้ง มีตำหนิแน่นิดหน่อยเฮาก็ขายตามสภาพจังซี่ก็ไล่ๆเลยๆค่ะไล่ๆ อ่ะก็สิมี นะคะเป็นพวกสนิมพวกหยังก็สิจับแน่นิดหน่อยค่ะ แตกไล่ง่า ค่ะขายตามสภาพพิจารณาเอาค่ะพี่น้องค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อโฟวิวเกียร์ธรรมดา เครื่องเครื่องสามพัน สี่คูณสี่อีซูซุเด้อค่ะเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นแตกไล่ง่า แตกไล่ง่าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ากับเครื่องข้างในก็ดีๆค่ะ สภาพข้างนอกก็สิบ่สวยงามปานใด แต่ว่าเฮาก็ พิจารณาเอาค่ะเฮาก็ขายราคา ราคาพอฟังราคาพอใส่ค่ะพี่น้องค่ะ จังซี่ก็สิเป็นตำหนิ มันแตกมันแตกไล่ง่า ล้อด้านหลังค่ะพี่น้องล้อด้านหลัง ดอกยางบักไงเลย ดอกยางบักไงเลยซุ่มล้อด้านหลัง ซุ่มล้อด้านหลัง เป็นล้อทั้งหลังนี่สิเป็นกระทะเด้อค่ะเด้อ ถ้าเป็นล้อกระทะแต่ว่าข้างหน้านี่สิเป็น สิเป็นล้อแม็กแต่ว่าข้างหลังนี่สิเป็นล้อกระทะแต่ว่าดอกยางง่ายๆหนาๆเลย ดอกยางง่ายๆหนาๆซุ่มล้อด้านหลัง เครื่องสามพันค่ะพี่น้องค่ะ ป้ายทะเบียนสกลนคร เดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งว่าทะเบียนขาดบ่ขาดเดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่งรอบคันก่อนค่ะพี่น้องเบิ่งรอบคันก่อน เบิ่งคันซี่ เบิ่งคันซี่ก่อนเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งคันซี่ก่อนค่ะ คันซี่ โอ้ซองบ่เห็น <laughs> คันซี่ดีๆค่ะพี่น้องค่ะบ่มีห้อยต่อ คันซี่บ่มีห้อยต่อห้อยผุห้อยพังเลย แหนบบ่ได้เสริม แหนบบ่ได้เสริมค่ะพี่น้อง แหนบไม่เสริม ดอกยางหนาๆซุ่มล้อด้านหลังแห้งๆ เบิ่งรอบขั้นก่อนค่ะ ข้างหลังนี่ก็สิเป็นแตกลายงานแน่นิดหน่อย ข้างฟังทางนี่ขายตามสภาพเด้อค่ะเด้อพิจารณาเอา ขายตามสภาพ ราคาเบาๆ เปิดท้ายเปิดด้วยราคาต่ำๆมือนี่ อีซูซุค่ะพี่น้องเป็นยี่ห้ออีซูซุ สี่คูณสี่เดี๋ยวเรามาเบิ่งฟังทางนี้เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งฟังทางนี้ ป้ายทะเบียนสกลนคร ทางนี้ก็สิมีตำหนิอยู่ค่ะนี่ค่ะ ตำหนิ ธรรมดาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามัน รถบ่แม่นรถสภาพไอ้สภาพดีแต่ว่ารอบข้างหน้านี่สิบ่ดีปานใดบ่สวยบ่งาม แต่ว่าก็เครื่องข้างในดีค่ะพี่น้องค่ะ ขายตามสภาพดอกยางหนาๆเป็นล้อกระทะข้างหลังคือกัน ฟังทางหลังนี่สิเป็นล้อกระทะเด้อค่ะเด้อค่ะ เดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่งด้านในมัน เสียพี่น้องเบิ่งด้านในค่ะโฟวิว เครื่องสามพัน เดี๋ยว ข้างหน้าพวงมาลัยพวงมาลัย สงสัยสิเป็น พวงมาลัย power ค่ะพี่น้องค่ะพวงมาลัย power คอนโซลด้านหน้า ก็บ่มีหมองติก็สวยงามตามสภาพ ค่ะเพลง เพลงก็สิ บ่เพราะปานใดดอกค่ะนี่ <laughs> ค่ะเพลงก็สิบ่เพราะปานใดดอกขายตามสภาพเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นกระปุกเป็นเกียร์กระปุก เกียร์กระปุกค่ะพี่น้อง เกียร์กระปุก ก็ขึ้นลงด้วยไฟฟ้าเด้อค่ะเด้อ ก็ขึ้นลงด้วยไฟฟ้า นี่เปิดจังไดเนาะนี่เนาะ โอ้พี่ทั้งหลังเป็นสองนี่เนาะเบื้องข้างหลังบาดนี่ ด้านหลังค่ะพี่น้องกว้างขวางดี กว้างขวางค่ะพี่น้องค่ะ ขายตามสภาพเด้อค่ะ เบื้องหลังคา หลังคากับบ่หัวค่ะบ่มีหมองหัวหมองผุหมองพัง หลังคาก็ดีๆค่ะพี่น้องหลังคาก็ดีๆ โอ้กว้างขวางข้างใน ค่ะบรรจุของได้หลายเด้อค่ะถ้าเฮาสิเอาไปค้าไปขายใส่ของ ข้างหลังเฮาเฮาเก็บของได้หลาย ขายตามสภาพเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเอา เป็นเบาะหนังค่ะพี่น้องค่ะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังสงสัยสิเป็นมากกับรถวันนี้ค่ะแตกไล่ง่ายอยู่เบาะนี่ เบาะมากกับรถค่ะพี่น้องค่ะ กว้างดีค่ะ ลำโพงถือเอาออกแล้วเด้อค่ะเด้อลำโพงออกแล้ว เดี๋ยวเราสิมาหามีแนวปิดค่ะพี่น้องค่ะ กึบลึบ มันส้นด้านหน้ากะ ใส่การได้งานได้ดีๆเดี๋ยวสิไปเบิ่งเกะข้างนั้นค่ะพี่น้องค่ะ สวยอยู่ค่ะสวยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เกียร์กระปุก เครื่องสามพันได้ค่ะนะค่ะเครื่องสามพัน เดี๋ยวประตู เทียเดียวเท่านั้นค่ะแน่นติ๊ก เป็นอีซูซุใส่การใส่งานพร้อมใส่เลยค่ะซื้อไปพร้อมใส่งานได้เลย ทะเบียนหกแปด จัง หลังคาก็สิมีแตกรายง่ายอยู่ค่ะ เป็นเบาะหนังค่ะพี่น้องค่ะเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนัง เกะก็งามงามมีเด้อค่ะโอ้อันคอนโซลด้านหน้า มีเหลี่ยมมีคู่มือพร้อมเด้อค่ะเด้อค่ะมีเหลี่ยมมีหนังสือคู่มือพร้อมโอนเลยเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้เฮาสิเปิดราคาอยู่เบาๆค่ะพี่น้องค่ะเฮาสิเปิดราคาอยู่เบาๆมื้อนี้ค่ะ เปิดราคาอยู่ที่ เฮาสิเปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันบาทค่ะพี่น้องค่ะ หกหมื่นเก้าพันบาทค่ะพี่น้อง ค่ะ โฟวิวขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ โอ้ยแน่นอนขนาดเลยค่ะประตูนี่ ปิดเทียเดียวกึบลึบกลับไปเลย สวยงามสวยสวยตามสภาพค่ะพี่น้องสวยตามสภาพสวยตามราคาค่ะคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ